คือผมอาจจะเป็นนักเขียนการ์ตูนในยุคที่แบบ ยากเย็นมาก ก็คือเป้าหมายตอนแรกอันดับหนึ่งเลยที่ผมอยากเขียนเลยก็อย่างที่ นักเขียนการ์ตูนตลก ก็คือขายหัวเราะเท่านั้น เป้าหมายหนึ่งเดียวผมคือเขียนขายหัวเราะ ตอนนั้นผมก็เข้าไปสมัครคือเขียนการ์ตูนเขียนอะไรเนี่ยคือใช้เวลาเขียนนานมากตอนนั้นผมเริ่ม ไปเป็นคนขายผ้า ขายเสื้อผ้าก่อนแล้วก็เวลาน้อยนิดเลยคือเราต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์เลยเฮ้ยจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์เลยทำงานทุกวัน ผมก็จะใช้เวลาวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงที่แบบเฮ้ยกลับจากงานเนี่ยมาเขียนวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยที่จะแบบ เขียนการ์ตูนเพื่อไปเสนอขายหัวเราะให้ได้อะไรเงี้ย เขียนเสร็จ ประมาณสักเดือนหนึ่งก็ไปเสนอ พอไปเสนอแล้วเขารู้สึกว่างานมันไม่ได้เลยเพราะเวลาหนึ่งเวลาเราไม่มีสองเวลาเขียนแล้วไม่ดี คือแต่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่เคยท้อ คือพยายามทำทุกทาง ผมไปสมัครน่าจะราวๆ10-20 ครั้งน่าจะได้ซึ่งไม่ผ่านตอนแรกเราก็เกิดความท้อเหมือนกับ ท้อนิดหน่อยเอ้ยเราคงจะที่นี่ไม่ได้ ก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายก่อนคือท้อเสร็จแล้วเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราหยุด เราก็ให้เราลองเขียนที่อื่นก่อนดีไหมลองเขียนที่อื่นเพื่อหาประสบการณ์ก่อน ก็เลยไปเจออีกที่หนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ใกล้ๆกันเลย กลายเป็นว่าที่นี่ โหดกว่าเดิมอีก คือไปเขียนนี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปส่งงานปุ๊บ เวลาเขาไม่ชอบนี่ฉีกต้นฉบับเลย เวลาไปส่งมาแบบเฮ้ยมันไม่ขำไม่ฮาเนี่ยคือไม่ชอบคือฉีกต้นฉบับฉีกแบบมันไม่ได้มันไม่เอาคุณต้องเขียนอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย ผมก็เลยเราต้องเหมือนมันมาถูกทางแล้วอะพอไปครั้งแรกนี่เหมือนเขาชมก่อนไอ้คำชมคำแรกนะมันเป็นเหมือนกับน้ำหล่อเลี้ยงให้เราเพราะไปครั้งที่แรกเนี่ยเราไม่มีคำชมเลย ที่นี่เขารู้สึกว่าเราบอกมีแววแค่เราบอกว่ามีแววนี่เราก็โอเคแล้ว ผมก็เลยแบบมีความมุ่งมั่นไง ตอนนั้นเนี่ยเขา รับงานอาทิตย์ละ2 ครั้ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราพุธศุกร์พุธศุกร์ คือผมเขียนงานไปส่งทุกพุธศุกร์เลยวันพุธเขาไม่เอาวันศุกร์ไปส่งใหม่ศุกร์ไม่เอา น่าจะประมาณสัก20-30 ครั้งน่าจะถึง30 ครั้งที่เขาบอกไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยฉีกต้นฉบับอะไรเงี้ยจนครั้งล่าสุดเนี่ย ผมได้เงินมา260ซึ่งบก.เขาก็แบบให้เงินเลยผมดีใจมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เงินจากการเขียนการ์ตูน มันรู้สึกแบบ ตอนนั้นก็คือเหมือนกับแทบไม่มีตังค์ใช้เลยอยู่แบบทำงานนิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างเราฝันไปที่จะเขียนการ์ตูนไงเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นตรงนี้อย่างเดียวเลยเงี้ย เงิน260นี่เรารู้สึกแบบโอ้โหมันเหมือนกับพรจากพระเจ้าที่เรารู้สึกนี่แหละจุดเริ่มต้นของเรา แต่มันไม่ใช่เป็นเงินจากการเขียน บก.ก็บอกว่าเอาเงินเนี่ย คุณเอาไปนะ แล้วคุณไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก ไปฝึกมาอีก 3-4 เดือนฝึกมาจนเก่งแล้วค่อยมาเหยียบที่นี่อีก ผมเลยแบบหยิบเงินมาเสร็จแล้วผมก็เลยวางที่เดิม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาใหม่ ก็เลยอาทิตย์หน้าผมก็ไปอีก แล้วก็ไปส่งเขาก็บ่นจนรู้สึกเขารำคาญหรือยังไงเนี่ย จนอีก10 กว่าครั้ง เขาก็เลยเริ่มใจอ่อนเริ่มซื้อ ผมก็เลยเป็นนักเขียนที่ได้ค่าต้นฉบับสตาร์ทที่ถูกที่สุดก็คือคนอื่นเขาสตาร์ทที่100ผมได้แผ่นละ80แล้วส่งทิ้ง10 แผ่นผ่าน1แผ่น10 แผ่นผ่าน2แผ่นอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนี้อยู่เป็นเดือนอะไรเงี้ยเป็นอยู่นานมากแต่ก็ เรามีความพยายามไงเหมือนพยายามว่าเราแบบจะต้องเป็นสุดท้ายเราได้เป็นเราก็ต้องเป็นนักเขียนที่ เก่งต้องเป็นนักเขียนที่อันดับหนึ่งของที่นี่ให้ได้อะไรเงี้ย ผมไต่เต้า ตื่นมาเขียนหลับคาปากกาทำทุกอย่างทั้งที่แบบตอนนั้นก็คือ ได้เงินอาทิตย์หนึ่งก็100 200อยู่โดยการกินมาม่ากินกล้วยกินอะไรทุกอย่างแบบทำทุกอย่างอย่างต้องเอาให้สำเร็จไม่ยอมวอกแวกไม่ทำอย่างอื่นอาชีพนี่แหละไม่มีกินตายก็คือตายไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเขียนจนพยายาม แล้วผมกลายเป็นว่า เขียนเขียนเขียนจนกลายเป็นนักเขียนที่มีจดหมายเยอะที่สุดในบริษัทนั้นเลย ก็คือแบบไต่เต้าจนแบบ จากบก.เป็นคนที่เกลียดที่สุด จนเขาแบบแอบชมเหมือนแบบเฮ้ยนี่ไงไอ้กายมันแบบ จนแบบเฮ้ยคือเขาจะเป็นคนที่แบบปากร้ายแต่ใจดี จนแบบคือคุยมาจนไปคุยกับคนอื่นจนผมเออภูมิใจมากเลยอะไรเงี้ย ก็เลยได้กลายเป็นนักเขียนนี่แล้วก็เป็นนักเขียนอันดับต้นๆของบริษัทเลย ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการได้เป็นนักเขียนการ์ตูน ของบริษัทการ์ตูนตลก